ครับจากที่ผมทำการสาธิตวิธีการใช้งาน Video Conference นะครับ โดยเป็นของฟรีนะที่ชื่อว่าแอปพลิเคชัน Zoom นะครับ ก็มีน้องๆเพื่อนถามอีกว่ามีแอปตัวไหนที่มันดีพอกับ Zoom บ้าง แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ฟรีด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เลยเอาการใช้งานอีกแอปหนึ่งซึ่งเป็นแอปของบริษัท Cisco นะครับ ซึ่งเป็นค่ายยักษ์ใหญ่ของอเมริกา แล้วก็ดังในเรื่องของระบบ network แล้วก็ Video Conference มากนะครับ โดยระบบ Video Conference ของเขานะครับ จะมีด้วยกัน2แบบก็คือแบบที่เรามีตังเนี่ยตาม enterprise ใหญ่หรือองค์กรเนี่ยก็เลยซื้อมาติดตั้งเองในที่บริษัทเลยนะครับ กับอีกแบบนึงคือ สามารถที่จะใช้เป็น pay per use นะครับ ก็คือสามารถไปใช้บนที่ชื่อว่าเป็น Cisco Cloud ได้เลยนะครับ โดยสามารถซื้อเป็น license เราต้องการ conference 10 คนเราก็ซื้อ license เท่านั้นไม่ต้องลงทุนที่ infrastructure ของเราใหม่เองนะครับ แต่ข่าวดีก็คือว่าในช่วงของโควิดที่ Work from home Cisco เขาก็ใจดีนะครับ เปิดให้เราใช้ได้ฟรี 90 วันนะครับ โดยลงทะเบียนที่หน้าเว็บที่ชื่อว่า Sign in for free นะครับ ซึ่งมีข้อดีกว่า Zoom ตรงที่ว่า Zoom เนี่ยจะ conference ได้100 device จริง แต่ว่าจะมีเวลาแค่ 40 นาทีต่อ 1 ห้องประชุม แต่ของ Cisco เนี่ยไม่จำกัดเลยครับ สามารถ conference ทั้งวันก็ได้เลยนะครับ เป็นเวลา 90 วันนะครับ ก็จะมาขอแนะนำวิธีการใช้ซึ่งผมบอกได้เลยว่าก็ง่ายพอกับ Zoom นั่นเองนะครับ แล้วก็วิธีการ sign in หรือ sign up ก็ไม่ได้ยากนะครับ ใช้แค่อีเมลอย่างเดียวครับ ก็วันนี้มี trick หรือก็วิธีการ ง่ายๆครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆน้องๆฟังนะครับ
การใช้งานของ WebEx เบื้องต้นเราก็ต้องทำการเข้ามาโหลดตัวแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นตัว iOS หรือ Android ก็ได้นะครับ ถ้าเกิด iOS ก็มาที่ตัว App Store นะครับ ก็ เลือกพิมพ์คำว่า WebEx เลยนะครับ ไม่ต้องมีคำว่า Cisco นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็ จะมาเจอสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ Cisco WebEx Meeting นะครับ เป็นรูปผู้หญิงผมสั้นคนนี้ครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดของผมพอดีว่าดาวน์โหลดอยู่แล้วนะครับ ก็ทำการเปิดได้เลย เปิดเข้ามาเนี่ย หน้าตาก็จะพามาที่แอปนะครับ ก็จะมีเหมือนกันเลยก็คือว่ามี Join Meeting Sign In แล้วก็ Sign Up กรณีที่เรายังไม่ได้มี Account นะครับ ก็ทำการ Sign Up ได้ก่อนนะครับ โดยเข้าไปที่ Sign Up นะครับ แล้วก็ ทำการใส่อีเมลนะครับ เพื่อ ให้อันนี้ผมก็กด X ไปใส่อีเมลเพื่อสร้าง Account ของเราเองนะครับ ผมก็ใส่อีเมลลงไปนะครับ อีเมล Google Mail หรือเมลอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่า สุดท้ายคือเราต้องไปคลิกตัว Confirm Account ที่อีเมลของเราด้วยนะครับ ว่าเรามีตัวตนอยู่จริงนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับปุ๊บพอใส่อีเมลไปแล้วเนี่ย ก็มาเลือกประเทศไทยนะครับ แล้วก็ชื่อใส่ชื่อของเราไปนะครับ ใส่นามสกุลนะครับ โอเค แล้วผมก็ continue ไปเลยปุ๊บนะครับ โอเคเขาก็บอกว่าตรง account ผมเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็ให้ผมไปทำการ activate ที่เมลนะครับ ผมก็ไปคลิกที่เมลเนี่ยเมลผมมาแล้วนะครับ พอคลิกที่เมลปุ๊บนะครับเขาก็จะบอกว่าคุณนิษณายินดีด้วยนะครับ คุณก็ได้เข้ามาแล้วก็ username ก็คือตัวอีเมลของเรานะครับ แล้วก็เว็บไซต์ WebEx site ก็คืออันนี้จะเป็นห้องประจำตัวเรานะครับ Meeting Space 7 เว็บอันนี้ก็ไม่ต้องจำก็ได้ครับ เราให้เราคลิกที่ตรง create password จะเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยเรายังไม่ได้เขียน password เลยนะครับ เราก็เลือกอะไรก็ได้นะครับ จะเป็น Chrome จะเป็น Safari ก็ได้ ผมเลือก Safari ก็แล้วกันนะครับ เพื่อไปตั้ง password นะครับโอเค เราก็ตั้ง password ครับพอเราได้ password แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลับมาที่ตัว WebEx แอปพลิเคชันของเรานะครับ ด้านขวามือด้านบนผมนะครับ ผมจะคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าอาจจะมีหน้าจอขึ้นมาให้เห็นนะครับว่า Join Meeting Sign In หรือ Sign Up นะครับ กรณีนี้เราก็จะ Sign In เข้าไปนะครับ แล้วก็ Sign In นะครับ แล้วก็ใส่ตัวอีเมล address นะครับที่เรา register ไว้นะครับ ก็คือผมมีหลายอีเมลนะครับ ผมก็ใส่อีเมลอื่นเข้าไปได้นะครับ ก็คือ username นั่นเองนะครับ แล้วก็ next นะครับ ก็จะถามว่าโอเค เราเลือก site นะครับ เราก็ตะกี้ในอีเมลเขาส่งมาให้เรา site หนึ่งเราก็คลิกไปตรงชื่อ site เลยนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะให้ใส่ password นะครับ ผมก็ใส่ password นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องมา แฮกนะครับ เพราะว่า หลังการประชุมผมหลังการถ่ายวิดีโอเสร็จผมก็เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ <laughs> ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเขาก็จะบอกว่า ต้องการ access ตัว location ไหมอะไรนะครับ ก็ผมก็โอเคนะครับ fingerprint ไหมก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ ก็คือตอนนี้หน้าจอเราจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือตรงกลางนะครับ เราเลื่อนซ้ายขวาก็ได้นะครับ คือกรณีที่เราจะเริ่มประชุมนะครับ เราสามารถที่จะคลิกปุ่ม start meeting ได้เลยนะครับ แล้วก็ invite เพื่อนของเราเข้ามาได้นะครับ หรือเราต้องการจะ join meeting กับคนอื่น เราก็คลิกที่ตรงด้านล่างคือ join meeting ขึ้นมานะครับ เขาก็จะให้ใส่ตัว meeting ID ที่เราขอมาจากเพื่อนเรานะครับ ว่าให้เข้าไปที่ห้อง number อะไรนะครับ หรือถ้าเกิดผมเลื่อนไปทางซ้ายมือนะครับ จะเห็นว่าเราสามารถที่จะตั้ง schedule ในการนัดหมายประชุมกับคนอื่นได้ล่วงหน้านะครับ มันโดยที่มันจะส่งเป็นรายละเอียดเป็นอีเมลไปให้กับคนอื่นนะครับ ผมจะลองนัดหมายไปหนึ่งตัวนะครับ ก็คือด้านบนขวาจะเป็นรูปเครื่องหมายบวกสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับปุ๊บนะครับ มันก็จะให้ถามว่าชื่อห้องประชุมเนี่ยคือชื่ออะไรนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ผมก็เขียนว่าเป็น นิษณาต เช็ค ก็ได้นะครับ ตัว password นะครับ password เราสามารถที่จะโชว์ password ก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้เอาง่ายๆก็ได้นะครับ หรือยากๆก็ไล่ผมก็เปลี่ยนเป็น 2563 ธรรมดานะครับ invite อีเมลนะครับ ก็คือจะส่งเมลไปให้คนอื่น เราก็สามารถ invite ได้หลายคนนะครับ โดยที่ก็พิมพ์อีเมลเข้าไปเลยนะครับ สมมติว่าผมพิมพ์อีเมลของ อุ้ย ผิด นะครับ พิมพ์อีเมลของคนแรกเข้าไปนะครับ ว่าผมจะ invite เขาแล้วก็กด enter เลยนะครับ ก็คือ ใส่อีเมลคนที่ 2 ลงไปนะครับปุ๊บนะครับ ก็ถ้าเกิดจะคนที่ 3 ก็ add invite ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นต้นนะครับพอเสร็จแล้วนะครับไปตรงวันที่นัดหมายการประชุม ก็คือถ้าเกิดสมมติเราพรุ่งนี้เราก็คลิกเข้าไปตรงตัวเลขเขาก็จะให้เลือกก็เป็นวันไหน สมมติว่าผมเป็นพรุ่งนี้นะครับ ผมก็ วันที่ 16 เวลานะครับ เราก็คลิกเลือกเวลาก็ สัก เที่ยงก็ได้นะครับ โอเค เป็นกี่นาทีนะครับ ก็เที่ยงถ้าเที่ยง 5 นาทีแล้วก็ใส่เที่ยง 5 นาทีลงไปนะครับ แล้วก็เสร็จนะครับ ก็จะเป็นเที่ยง 5 นาทีวันที่ 16 นะครับ เวลาการประชุมก็ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็แล้วแต่เราเรา 1 ชั่วโมงก็พอนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็กด schedule ด้านบนเลยขวามือนะครับปุ๊บ นะครับ มันก็จะเป็นเมลส่งไปให้กับคนที่เราอินไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่าเครื่องนี้เครื่องของผมเครื่องมือถืออันนี้นะครับ มี อีเมลอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดมีอีเมลส่งมาเนี่ยผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ก็จะเป็น อีเมลขึ้นมาว่ามีการอินไว้มาอย่างไร นะครับเนี่ยครับอีเมลก็จะบอกว่า นิษณาอินไว้มานะครับพรุ่งนี้เวลา กี่โมงนะครับ อันนี้คือ time zone ผมผิดนะครับ เดี๋ยวต้องไปแก้ time zone นิดนึงจะเป็นที่สิงคโปร์นะครับ ถ้าเกิดเราจะ join meeting ก็คือเราทำการกด join meeting ได้เลยนะครับ ก็คือคลิกที่ปุ่มเขียวๆนี้มันก็จะวิ่งไปหาตัวหน้า WebEx ของเราให้เลยนะครับเนี่ยครับ ก็เปิดที่ตรง WebEx ปุ๊บได้เลยนะครับ ก็ นะครับ ก็จะวิ่งเข้ามาที่ห้องประชุมได้เลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือสามารถที่จะจอยห้องประชุมเลยผมขอออกนะครับ โอเค ครับกลับไปที่ตัวหน้าจอ WebEx ของเรานะครับ กรณีที่เราต้องการจะนัดประชุมตอนนี้เลยคือเร่งด่วนอยากจะคุยตอนนี้เลย ก็สามารถที่จะกลับไปเลื่อนสไลด์ไปที่หน้ากลางนะครับ แล้วก็ start meeting ขึ้นมาได้เลยเหมือนกันนะครับ พอ start meeting เนี่ย เขาก็จะ ทำการด้านล่างนะครับ จะเป็นการ mute เสียงไมค์กับหน้ากล้องไว้ก่อนนะครับ ส่วนตรงกลางก็จะบอก detail ของห้องประชุมเรา เวลาเราบอกว่าให้คนอื่นจอยเข้ามา เราจะส่งเป็นอีเมลไปเมื่อกี้ก็ได้ หรือเราจะใส่เป็น meeting number ก็ได้นะครับ 575708809 เราบอกอันนี้เข้าไปก็ได้เหมือนกันนะครับ ว่าให้เข้ามาจอย ผมจะเข้าไป join meeting ผม อันนี้ผมอยู่หน้าจอ meeting เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำการเปิดกล้องของผมก็ได้นะครับปุ๊บ เขาก็จะ preview ก่อนนะครับ ดีปุ๊บ อันนี้ผมใช้ตัว Xiaomi นะครับ กล้องมันจะแปลกๆ มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ ก็เข้ามาเห็นหน้าผม ถ้าเกิดคนอื่นเข้ามาก็จะมาเป็นหน้าจอเล็กๆเรียง ทีนี้กรณีที่เราจะแชร์คอนเทนต์นะครับ ตัวแชร์คอนเทนต์มันก็จะอยู่ตรงปุ่มสี คืออันนี้ <laughs> Xiaomi ตัวนี้มันกล้องมาอยู่ข้างล่าง ผมก็ ใช้ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันนะครับ เราก็ไปตรงปุ่ม 3 ปุ่มนี้นะครับปุ๊บพอคลิกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีคำว่าแชร์คอนเทนต์ตัวหนึ่งนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยปุ๊บถ้าเราจะแชร์รูปอะไรเราก็ทำการแชร์ทั้งไวท์บอร์ดแชร์รูปแชร์ photo สมมติเราแชร์ photo นะครับ เขาจะถามว่าเราให้สิทธิ์เขาหรือเปล่า เราก็อนุญาตนะครับปุ๊บ สมมติเราไปที่ตรงคลังภาพนะครับ ผมก็อาจจะแชร์รูปผม นะครับ ขึ้นมาก็ได้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับจะเป็นตัวยิกยิกยิกเห็นไหมครับ ตรงข้าง stop sharing อันนี้คือเราคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะทำเป็นตัวของ ดินสอหรือนี่ในการขีดเขียนได้ สมมติว่าเราวงตรงนี้ภูเขาตรงนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นด้วยนะครับ ถ้าเราจะ stop นะครับ ก็ทางด้านบนนะครับ ซ้ายมือเราก็ทำการจะ save document หรือเปล่า เราก็ไม่ต้อง save ก็ได้นะครับ ถ้าเราจะ stop ด้านบนซ้ายมือจะเห็นว่า stop sharing นะครับ แล้วก็คลิกปุ๊บก็จะกลับเป็นหน้าเราปกตินะครับ นี้ก็ถ้าเราจะหยุดการประชุมเราก็ทำการคลิกที่กากบาทสีแดงด้านล่างนะครับ ก็จะทำการ leave จาก meeting ได้เลยนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ตัว WebEx Conference นะครับ ถ้าเกิดเราใช้งานเรียบร้อยเราจะทำการออกก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการย่อหน้าจอไว้เฉยก็ได้ ถ้าเราจะออกเราก็คลิก ด้านขวามือนะครับ แล้วก็ setting นะครับ แล้วก็ account นะครับ นี้คือเราก็ใส่เอาก็ได้นะครับ ก็ออกไปจาก WebEx นะครับ
ครับเป็นไงกันบ้างครับก็เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่าเจ๋งมากนะครับและยิ่งเป็นในช่วงโอกาสทองตรงนี้ที่เราได้มีโอกาสไปใช้ฟรีถ้าเกิดใช้ฟรีแล้วโควิดยังไม่หายผมก็ภาวนาให้ Cisco เข้าใจดีให้เราใช้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แล้วเราสนใจเราก็สามารถที่จะขอใช้บริการจากทางบริษัทเขาได้นะครับก็ถือว่าเป็นแอปตัวหนึ่งที่ทั้งแชร์หน้าจอก็ได้แล้วก็สามารถสร้าง conference ได้อย่างน้อยผมว่า conference คนไทยอ่ะ ต่ำๆก็ชั่วโมง2ชั่วโมงครับผมว่าก็น่าจะเหมาะกับซูมนะครับก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงาน Work from home นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงเคอร์ฟิวกักตัวอยู่บ้านก็ขอให้มีกิจกรรมต่างๆที่มากกว่าการทำงานนะครับก็อย่า ยุ่งกับการทำงานมากเกินไปเดี๋ยวตัวเองจะเครียดนะครับในช่วงวิกฤตโลกแบบนี้นะครับก็วันนี้ผมนิษณา กลิ่นทองคำขอขอบคุณทุกท่านในวันที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ